โอเคครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือ O Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Another Eden กันอีกครั้งหนึ่งครับ มาลุยบอสกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยว จัดหนักจัดเต็มไปเลยดีกว่า จัดหนักจัดเต็มไปเลย เกิดอะไรขึ้น เอ๊ะห้องนี้มันอะไรกันเนี่ย โอ้ไม่ใช้ได้เลยนี่ว่าพวกมนุษย์ เออปีศาจเหรอ เผยตัวออกมาซะ เฮ้ยฉันอยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้วนะเว้ย เดี๋ยวนะไอ it ก็คืออยู่ข้างล่างครับมันบอกว่าระวังไอ้นี่หน่อยเวลาเดินอะ ระวังเท้าด้วย แล้วเราก็ฮะอะไรอะ อยู่ข้างล่างนี่เองโอ้ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้มันเป็นปริศนาจริงๆ <laughs> แล้วมันก็ขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยนะ หอย อือหือ สยดสยองมาก นี่คือชื่อของมันคือ มิซูชิ one of the three great specter หนึ่งในสามปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุด นะ we have evolved to feed off the very lifeblood of nature เหรอ which dwell deep inside ก็คือไอ้นี่บอกว่ามัน คือร่างที่แท้จริงของมัน เคยอยู่ feed off พูดยังไงดีอ่ะเป็นสัตว์อสูรที่มาจากโลกนี้แล้วกันนะ เพราะมันเหมือนกับว่าเป็นสัตว์อสูรที่โลกนี้สร้างขึ้นมา แล้วก็เติบโตขึ้นมาเป็นตัวนี้ โอ้โห อ้าว คืออ้าว It seems our brethren Didn't almost อ๋อก็คือ ฮะ คือพวกพ้องของมันในฝั่งของเราอ่ะ น่าจะเป็นปีศาจเหมือนกันนี่แหละถูกจัดการไปเกือบหมดแล้วครับ ผม กำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ย พี่น้องกับไอ้พวกนี้เหรอพวกพ้องมันนี่นะตัวอะไรวะ คิดไม่ออกเลยWe didn't fight them ก็คือนะ เอลโดก็บอกว่าเราอะนะ เราไม่ได้สู้กับพวกนั้นเพราะว่าต้องการหรอกนะแต่เราไม่มีทางเลือกต่างหากล่ะ ชิ เงียบไปเลย เฮ้ย มันบอกเราแก้ตัวครับ การแก้ตัวไม่ได้ช่วยเลย มันไม่ได้เปลี่ยนสิ่งที่พวกแกทำลงไป พวกพ้องของมันคืออะไรวะเนี่ยฝั่งในฝั่งทางตะวันตกเนี่ยI will never allow you to ก็คือเขาจะบอกเขาจะไม่ปล่อยให้มันเป็นอย่างนั้นในฝั่งตะวันตกไอ้ตะวันออกนี่ ก็คือมันจะจัดการมนุษย์นั่นแหละ แล้วก็เอามนุษย์มาเป็นอาหารครับ โอเคเตรียมตัวไว้เถอะ ก็คือมันจะกินเราครับง่ายๆ ต้องตีนี่เหรอ ไปนอน โอ้โหเกือบตาย อือ เฮืออานาเบล ติดเกมซะงั้น งาว หมอกหายไปแล้วโอ้ยมันป้องกันว่า มันกันเวท หรือว่ากันเวทไฟวะ ต้องเปลี่ยนนี้ออก ไม่โอ้กันเวทจริงด้วยอ่ะ สวยแล้ว มึนด้วย ไม่ตลกเลย สวยมันกันเวท ผมก็จัดทีมเวทมาเต็มๆเลย โอ้ย แล้วตัว physical ตัวเดียวของเรา ที่ยังมึนอยู่ ยังมึนอยู่เลย โอ้ เอาวะ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมทุบไปมันก็กันนี่หว่า นี่ไง เอ้า นี่มันแพ้อะไรเนี่ย มันกันทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมีเลยนะเนี่ย ไปหมดเลย ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว กลับมาแล้วโอ้โห ผมกำลังจะดึงดาบเลย น่าโดนดึงไปแล้ว ผิดพลาดจริงๆ ผิดพลาดจริงๆนะเนี่ย ผิด อะไรวะนั่น จุดที่ลงไป เข้าไว้ คิโอ้เยี่ยมยอด ถึงแม้มันจะกัน แต่โดนคิเข้าไปก็ตายเหมือนกัน สาบแช่งแก ก็ประมาณดานแล้วเนาะ เอลโด อ้าว รู้จักเราด้วย ฉันจะไม่ลืมสิ่งนี้เด็ดขาด ฮะ On the other two will ก็คือพูดง่ายอีกสองตัวจะแก้แค้นให้มัน มองเทง พูดเหมือนพวกวายร้ายเกรดบี Three Great Spectre เหรอ Seem like they are allied like us อ่ะเอ้า เดี๋ยวนะผมแปลผิดเหรอ อันนี้เอลโดบอกว่าทั้งสามตัวเนี่ย ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยสนิทกันสักเท่าไหร่ครับ Looks like we have been dragged into another ก็คือเราเข้าไปยุ่งกับเรื่องไม่เป็นเรื่องอีกแล้วใช่ไหม มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกไม่ใช่เหรอ ก็จริงนะ คือหันหลังกลับไปแล้วไม่ได้แล้วล่ะ Who need ไม่ใช่ เราจะหันหลังให้คนที่ต้องการความช่วยเหลือไม่ได้ ใช่ไหมเอลโด ถูกต้องแล้วล่ะฟีเน่ This Spectre ก็คือไอ้พวกเนี้ย มันทำร้ายมนุษย์เนาะ Not so not even much Masushi of ก็คือแม้แต่กระทั่งไอ้ตัวนี้ก็ยังหยุดเราไม่ได้เหรอเนี่ย หืม แกอีกแล้วเหรอ แฟนทอม เฮ้ย ก็เหมือนอย่างที่ฉันคิดเอาไว้เลยนั่นแหละ From the Ransom Spectre Traveler of course you ก็คือนะ เราทำลายแผนของมันอีกแล้วครับ แผนอะไรวะ Here's a question for you, Eldo. Will you not consider อ้าว มันถามให้ มันขอให้ มันถามว่าเอลโดไม่อยากจะไปเข้าร่วมกับมันเหรอ อะไรวะ ฮะ Don't wish to restore history back to the คือไม่อยากจะทำให้ประวัติศาสตร์กลับมาเป็นเหมือนเดิมหรอกหรือฮะ อ๋อ เออสิ่งที่ฝั่งตะวันตกถูกครอบครอง แล้วก็ ยังมีเรื่องของเทพธิดาแห่งกาลเวลาอีก อืม Be better to fight with us อ่า มันจะไม่มันไม่ใช่มันจะไม่เป็นการดีหรอกเหรอที่จะสู้ไปพร้อมกับพวกเราแทนที่จะอยู่ข้างไอ้พวกฝั่งตะวันออกนะฮะ หืม Will go along with your plan knowing that อ่า มันก็จริงแฮะคือไอ้เนี่ยบอกว่า แน่ใจแล้วเหรอที่คนฝั่งตะวันออกล่ะ จะร่วมมือกับเราถ้าเกิดมันรู้ว่าเราอ่ะ พยายามทำให้ สถานการณ์ของมันของฝั่งตะวันออกอะแย่ลงอ่ะอืม ก็นั้นเราจะมาปลดแหกเนาะปลดแหกฝั่งตะวันออกให้ออกจากฝั่งตะวันตกเอ้ยไม่ใช่ตะวันตกให้ออกจากตะวันออกอะเนาะเออ If you truly know what you are trying to do, you would consider the people of this ก็ สรุปก็คือ จริงๆแล้วคนจากฝั่งตะวันออกก็คือศัตรูของเรานั่นแหละแล้วถ้าเกิดพวกมันรู้เราก็คือเป็น พวกเราก็ต้องเป็นศัตรูกันอยู่ดีอะเนาะเออ อืso now you have hanging around here this just what ก็คือไอ้แฟนทอมเนี่ยไปยุ่งกับพวกฝั่งไอ้พวกของปีศาจเนี่ยต้องการอะไรกันแน่บอกมา อืม แล้วแถมยังพูดเกี่ยวกับgoddess เอ้ยไม่ใช่เทพธิดาแห่งกาลเวลาด้วย ที่ คุณ open the door คือเธอไม่สามารถเปิดประตูไปสู่สวรรค์ได้หมายความว่ายังไงกันฮะ When the times come to meet the goddess of time you will คือเมื่อถึงเวลาเราจะรู้เอง เยี่ยมมากขอบใจ อืม มาเออ คิดให้ดีๆล่ะกับข้อเสนอของฉันอ่ะ เดี๋ยวนะแฟนทอม อืม เอลโด we have to go อ่า คือเราต้องไป สถานที่อยู่ของเทพธิดาแห่งกาลเวลาครับ Head back ไปกลับไปที่เมืองแล้วพูดกับกาเนริก่อนแล้วกันนะ โอเคถูกต้องไปกลับกันดีกว่า งง อืมโอ้ chapter 52โอเค ไหนๆก็กลับมาแล้ว เติมเลือด จบ chapter 55 ผมก็จะได้จัดการ quest หลายๆ quest ที่ผม ติดทิ้งไว้ <laughs> จริงๆ จะบอกว่าหลายๆ quest ก็ไม่ถูกนะ แค่ quest เดียว แต่ว่าครับ เป้าหมายผมใกล้ใกล้ถึงแล้ว เข้าไป กาเนลี่ อ่าฮะ คือ ทำได้ดีมากที่จัดการไอ้เจ้าตัวนั้นได้ For the time being อ่าฮะ I'm truly ก็คือนี่ก็ดีใจมากครับที่เราจัดการมันได้ แล้วก็คือเขาไม่สนไม่ไอ้นี่เลย ไม่แปลกใจเลยที่เราจัดการเขาได้ Now then now เอ้ยไม่ใช่จัดการไอซูตัวนั้นได้นะ อันนี้เธอคงอยากจะรู้เกี่ยวกับที่สถานที่อยู่ของ เทพธิดาแห่งกาลเวลาแล้วใช่ไหม ฉันจะบอกพวกนายเอง อ๋อไม่ใช่สิ ฉันจะให้พวกนาย ฉันจะอนุญาตให้พวกนายเข้าไปอันนี้อ๋อ มันเป็นสถานที่ต้องห้ามครับ อ๋อ Being said still like to see if อ่าฮะ ก็คือ เพราะว่าการที่เราช่วยไอ้นี่เขา เธอก็เลยจะอนุญาตให้เราเข้าไปได้ครับ โอเค ได้มาแล้ว เป็นหนังสือที่บอกว่าให้เราสามารถให้เราเข้าไปในสถานที่ต้องห้ามได้ครับ คือ ก็ขอบคุณมากนะ แต่ขอถามคำถามหน่อยสิ I have heard that it was the land of Shin idea to invade อ่าฮะ ก็คือมัน ฉันได้ยินว่ามันเป็น ความคิดของพวกเธอสินะที่ ให้ไปครอบครองฝั่งตะวันตกนะ เออ หรือว่าไอ้ คำสั่งนี่มันมาจากที่สถานที่แห่งที่ไม่ใช่สถานที่อยู่ของไอ้เนี่ย Goddess ที่เทพธิดาแห่งกาลเวลา หืม Indeed อ้าว เป็นคำสั่งของเทพธิดาแห่งกาลเวลาเหรอเนี่ย of wish อ้าว นี่บอกว่า ฝั่งทางตะวันตกมันเป็นดินแดนแห่งความหวังเพื่อที่จะไปถึงสวรรค์ครับ อ๋อ เส้นทางไปสู่สวรรค์เหรอ For yourself you are lucky enough to find this and mortal in a mental island where ก็คือเดี๋ยวเราก็รู้เองครับ พอไปถึงที่นั่นแล้วอ่ะ A Mental Island เหรอ นี่คือไอเกาะเนี่ย มันเป็นสถานที่อยู่ของ God เทพธิดาแห่งกาลเวลาครับ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวนะ โชคดี อ๋อ หมายถึงไอ้นี่ มันต้องใช้โชคด้วยครับ ที่จะไปถึงที่นั่นได้ ที่จะหาเจอนะ แล้วเอมี่ก็ถามว่าหมายความว่ายังไงอ่ะ Of the continent beyond อีกากากาเอ้ยไลกาlie and mystery island On โอ้ มันลอยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เกาะลอยได้เว้ย มันอยู่ทางใต้ของที่นี่ แล้วมันลอยได้ครับ โอ้ ที่ทะเล มา มาโฮมาโฮละ ไม่ใช่ทะเลดินไอ้นี่ แม่น้ำ ไม่ใช่จีเล็ก แม่น้ำสายเล็กๆ คลองวะ ผมคิดภาษาไทยไม่ออกช่างงั้น แล้วเราก็จะรู้เอง อุ๊ย เอากดรีบกดไปหน่อย You guys really handle แต่ยังไงก็เถิดพวกเรา ได้จัดการไอปีศาจอสูรตัวนั้นไปแล้ว ฉันเข้าใจพวกนายผิดไปจริงๆ Expect no less ก็คือฉันคาดหวังกับพวกนายมากฮีโร่จากฝั่งตะวันตก I look forward คือฉันจะเฝ้ารอวันที่เราสองคนจะได้ร่วมมือกันนะ It truly is Courage to have such ก็คือเป็นเกียรติมากที่มี อัศวินที่แข็งแกร่งอย่างพวกนายมาอยู่ในกลุ่มของพวกเรา ในกองทัพพวกเราประมาณนั้น เหมารวมเราไปอยู่ในกองทัพพวกมันซะงั้น นี่ไงอยู่ข้างล่างนั้นเราจะลงไปยังไงเนี่ย จากถนนแล้วน่าจะเป็นทางนี้นะ เอ๊ะมีกล่องด้วยไม่รู้ เกณฑ์ทีม ไปผิดทาง เดี๋ยวเลยเช็คตรงนี้ก่อนไม่มีว่ะ ไม่มี โอ้ย โอ้โหมอนใหม่ ที่เอามอนเก่ามาเปลี่ยนรูปร่างใหม่ ก็ยังวันฮิตคิวอยู่ดีเยี่ยมยอด มันต้องอย่างนี้สิครับ หิวข้าวซะงั้น ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยวันนี้ จู่ๆก็หิวข้าวขึ้นมาทำไมเนี่ย โอ้น่ารักจังเลย เสียล่ะ เฮ้ย เปลี่ยนทีม ไม่จำเป็นต้องชุดใหญ่หรอก มา โอ้แรง โอ้แรงอยู่ เกือบตายเลย ประมาท มันไปหน่อยนึง ตาย